ภารกิจพิเศษ PUBG New State สัปดาห์ที่ 3 สนับสนุนโดย PowerPay เพจเติมเงินเกม PUBG New State ราคาถูกเติมเลยครับที่ PowerPay ภารกิจที่ชื่อว่าหายสาบสูญปักหมุดไปเลยที่ Trailer Park ครับ ภารกิจนี้คือการตามหาระเบิดปลอกคอจำนวน 3 ชิ้น โดยจุดแรกที่ผมเจอจะเป็นคลับที่อยู่ทางเข้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของ Trailer Park ครับ หน้าตาของระเบิดปลอกคอก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งตอนที่ผมมานั้นผมเจอแค่อันเดียวในคลับ ผมเลยขยับมาตรงรถบ้านคันใหญ่ครับ รถบ้านคันนี้จะใหญ่เป็นพิเศษ บนหลังคาของรถบ้านคันนี้จะมีเต็นท์กางอยู่ ให้เดินเข้าไปข้างในรถบ้านคันนี้ครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับปลอกคอระเบิดอีกอันหนึ่ง เดินขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของ Trailer Park เพื่อนๆก็จะเจอกับรถบ้านคันใหญ่ ที่มีลักษณะดีไซน์แบบเดียวกัน เดินเข้าไปข้างในเพื่อนๆก็จะเจอกับระเบิดปลอกคออีกอัน นี่คือจุดทั้งหมดที่มีโอกาส drop ของระเบิดปลอกคอนะครับ ทั้ง 4 จุดเลย เพื่อนๆก็ลองไปตามหากันดูครับ ภารกิจต่อมาภารกิจที่ชื่อว่าปืนลูกซองอยู่ข้างใน ภารกิจนี้คือการตามหากล่องของปืนลูกซองที่อยู่ในมอลล์บริเวณที่ผมเจอจะเป็นชั้น 1 ของมอลล์แล้วก็ชั้น 2 ของมอลล์ครับ นี่คือหน้าตาของกล่องปืนลูกซองครับ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆมาก็ลองวิ่งหาตรงชั้น 1 ให้ทั่วก่อน ถ้าชั้น 1 ไม่มีลองขึ้นมาบนชั้น 2 ดูครับ ตอนที่ผมมาผมเจออีกกล่องอยู่ตรงโซนของเล่นตรงนี้ครับ และหลังจากนั้นผมก็วิ่งหาอยู่พักใหญ่ครับ ไม่เจอเลยตัดสินใจกระโดดลงมารอบใหม่ครับ รอบนี้กล่องลูกซองวางอยู่ห้องนี้ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจตามหากล่องลูกซอง ภารกิจต่อมาคือภารกิจที่ชื่อว่าไม่ใช่แนวฉัน ภารกิจนี้คือการตามหาคู่มือภาคสนามของเบน1ฉบับ ปักหมุดมาเลยที่การิซันหรือว่าฐานทัพตรงนี้นะครับ ที่ทางเข้าทางทิศตะวันตกจะมีบันไดอยู่2ฝั่ง ให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นบันไดทางขวาครับ เข้าไปข้างใน ห้องที่มีคู่มือของเบนจะอยู่ห้องตรงกลางตรงนี้ครับ เดินเข้ามาเก็บได้เลย ข้อดีของภารกิจที่ตามหาของชิ้นเดียว ข้อดีของมันคือมันจะ respawn หรือว่าเกิดใหม่อีกครั้ง ถ้าเพื่อนๆพาเพื่อนมาด้วย ก็สามารถ mark บอกเพื่อนให้มาเก็บตรงนี้ได้เช่นกัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจพิเศษ PUBG New State สัปดาห์ที่ 3 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Enjoy Play กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ